ครับสวัสดีครับขณะนี้ TeeNee Chiangmai Fast News นะครับ ถ่ายทอดสด กลุ่มคนเมือง movement นะครับได้มีการรวมตัวกันบริเวณใกล้กับสถานีรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จุดประสงค์ของ <coughs> กลุ่มนี้คือเป็นกิจกรรมทางการเมืองนะฮะโดยภาพโดยรวมทั่วๆไปแล้ว น่าจะเป็นการเห็นเกี่ยวกับปล่อยเพื่อนเรานะครับเห็นมีฟรีอานนท์ผมเพิ่งมาถึงครับ ครับสำหรับท่านที่เข้ามานะฮะตอนนี้ที่นี่ TeeNee Chiangmai Fast News นะครับ ถ่ายทอดสดอยู่นะครับ สดจากบริเวณใกล้กับสถานีรถไฟ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่ก็จะมีจุด
เส้นทางเหรอคะคือตามหมายกำหนดเดิมของเราตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเราอาจจะจะปรับแผนไหมเนาะเพราะโดยแล้วก็เข้าใจสถานการณ์เรื่องโควิด ตามเส้นทางเดิมอ่ะเราจะออกตรงนี้แล้วก็เราก็จะไปอ่าตรงท่าแพนะคะท่าแพแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลาะคูเมืองไปเรื่อยๆไปอ้อมตรงตลาดต้นพยอมแล้วก็ขึ้นตรงห้วยแก้วขึ้นไปครูบาศรีวิชัยไปทำกิจกรรมกันที่ครูบาศรีวิชัยนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาไปทัณฑสถานหญิงนะคะตอนนี้
ตามเส้นทางที่จะ
ถูกต้องและตอนนี้เราอาจจะเอาสถานการณ์ตรงหน้านะคะโอเค
เดี๋ยวเอารถแห่มาจอดเข้าในนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
พี่ครับเรียนสอบถามนะฮะการที่มารวมตัวในวันนี้นะฮะมีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไรครับ
ค่ะ ก็จุดมุ่งหมายอะไรแล้วคะก็เราก็เรียกร้องให้นะให้ปล่อยๆนำเรานะคะเพราะแกนนำของเรามันยังไม่ได้คือชัดเจนคือไม่ได้ ไม่ยังไม่มีความผิดอะแต่มันต้องปล่อยเพื่อนเราอะค่ะนะคะแล้วก็แก้ไขนะคะรัฐธรรมนูญหลายๆข้อนะคะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราจะไปแถลงข่าวกันที่ ที่ครูบาศรีวิชัยนะคะหรืออาจจะรอหรืออาจจะแผงตรงนี้เพราะนั้นเดี๋ยวรอน้อง
ใช้ใช้คำว่าเอ่อคนเมือง movement ใช่ไหมครับ
ค่ะคุณเมือง movement นะคะ อ่าแล้วเราสายๆหลายๆนะคะหลายๆกลุ่มรวมกันนะที่ในฐานะเป็นคนเมืองนะเจ้า
และกิจกรรมในวันนี้จะมีอะไรบ้างครับ
อ้าวชาตะสิคะชาตะเขียนด้วย ชาตะความยุติธรรมเออต้องชาตะ
พี่ครับ
เอ้ยมรณะลืมไปมรณะ มรณะความยุติธรรม
แล้วก็กิจกรรมในวันนี้จะมีอะไรบ้างครับ
เออมีอะไรเหรอคะตอนแรกเราก็มีละอ่าตอนนี้คือเราจะ เหมือนแห่ขบวนไปตอนที่ ครูบาศรีวิชัย อาจจะตอนแรกเราก็จะมีการ ไปไหว้นะคะ ขอพรจากครูบาศรีวิชัยนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้บ้านเมืองของเรา ปลอดภัยร่มเย็นเป็นสุขเนาะไปขอพรจากครูบาศรีวิชัยเนื่องในวันสงกรานต์ด้วยนะคะ และหลังจากนั้นก็ จะมีการรำบวงสรวงอะไรกัน แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่า คือมันคงไม่ได้นะคะ
นี้อันนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเนาะ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับได้มีการขออนุญาตในการจัดกิจกรรม
อาขออนุญาตเหรอคะ เราขออนุญาตไม่ทำเพราะมันเพิ่งประกาศเมื่อคืนเนาะ
อ๋อครับ
แต่ กลุ่มของเราก็เน้นความปลอดภัยนะคะ ทุกอย่างเราเราจะจุดคัดกรองนะคะอ่านะคะ เราจะมีเจลนะคะ เจลให้กับผู้ร่วมชุมนุมทุกคนที่เข้าร่วมชุมนุมนะคะอ่าไม่ใช่ชุมนุมนะคะ มาแสดงกิจกรรมนะคะ เราไม่ใช้คำว่าชุมนุมนะคะ แล้วเราก็มีนะคะ นะคะ อุณหภูมิตรวจวัดนะคะ เพราะนั้นเราเน้นนะคะเพราะเราเข้าใจดีสถานการณ์โควิดเนาะเราเน้นนะคะ เน้นความปลอดภัยของทุกคนค่ะ สถานการณ์โควิดนะคะ เรามีอุปกรณ์พร้อมนะคะเพราะนั้นใครทุกคนที่เข้ามาร่วมขบวนแห่ของเราต้องผ่านจุดคัดกรองทุกคนนะคะ แล้วเราก็จะเว้นระยะห่างด้วยนะคะ ขับรถไปเราก็จะเว้นระยะห่าง ทุกกิจกรรมของเราจะเน้นนะคะ เน้นความปลอดภัยค่ะนะคะ โอเคค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อคุณพี่ที่ให้ความชัดเจนกับเราว่ากิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับการจะ รวมตัวกันจะมีการตั้งแถวขบวนนะฮะซึ่งมีรถตุ๊กๆมีมากกว่าสิบคันนะครับเห็นอยู่ เออแล้วจะไปแถลงข่าวที่ครูบาศรีวิชัยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยอาจจะยังไม่ทันได้ขออนุญาตอะไรเพราะเพิ่งประกาศเมื่อคืนนี้ แต่ว่าคงไม่มีอะไร ครับอันนี้ก็เป็นการตกแต่งรถนะ ครับขณะนี้ที่นี่ที่นี่เชียงใหม่ฟาสต์นิวนะครับถ่ายสดจากบริเวณ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กลุ่มที่เรียกว่าคนเมือง movement นะฮะ ได้มารวมตัวทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับ ก็มีผู้คนมาร่วมพอสมควรนะครับอันนี้กำลังตกแต่งรถอยู่นะครับ
น้องทุกคนอ่ะแค่วิ่งไปอ่าน ทุกคนนะคะ
เอ่อเดี๋ยว TeeNee Chiangmai ขอหยุดการถ่ายทอดสดไว้สักครู่นะครับ ถ้าอะไรถ้ามีเหตุการณ์อย่างไรคืบหน้าประการใดนะครับทาง TeeNee Chiangmai Fast News นะครับจะได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปครับแต่วันนี้จะเกาะติดกับกลุ่มชุมนุมกลุ่มนี้อยู่นะครับน่าจะคาดว่าน่าจะต่อไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เป็นเอ่อ <coughs> เกิดขึ้นกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวทาง TeeNee Chiangmai Fast News นะครับจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในโอกาสต่อไปขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับผมกมลเครือนินรายงานสดจากสถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ